วันนี้นะครับผมจะมีแจกคอร์สเรียนพิเศษคอร์สหนึ่งชื่อว่า Quasimodo Pattern in Action นะครับ Quasimodo Pattern in Action ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับ Pattern Quasimodo นั่นแหละ หรือว่า Head and Shoulder ก็ตาม หรือในสมัยปัจจุบันจะเรียกว่า เอส เอ็ม ซี ก็ตามนะครับ Smart Money Concept อะไรก็ตามเนี่ย มันก็คือตัว Head and Shoulder นี่แหละ แต่เป็นกลไกในการจับ Fibonacci ที่ Advanced มากขึ้นในตัวของ Head and Shoulder นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการอยากจะหาจุดกลับตัวเทพๆ แล้วก็เทรด Forex ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นนะครับ โดยยึดถือเพียงแค่ pattern pattern เดียวก็สามารถที่จะทำกำไรได้ ผมแนะนำคอร์สนี้เลยนะครับ ตัว Quasimodo Pattern in Action ปกติเนี่ยผมจะขายอยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวคอร์สนี้ ไม่เชื่อคุณลองไปสอบถามใน Skill Lane หรือว่าไปดูในตามที่เขาขายได้เลยนะครับ มันจะเป็นราคาประมาณเนี่ย สามพัน ห้าพัน หรือว่าประมาณหมื่นหนึ่งก็มีนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ติดตามเพจของ Thai Forex Elite นะครับ แล้วก็ดูไลฟ์มาถึงตอนนี้ ผมแจกให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเรียน อืม สำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปเรียนฟรี ซึ่งผมไม่ได้ทำแบบชุ่ยๆนะครับ เห็นว่าเป็นคอร์สฟรีแล้วจะทำชุ่ยๆ คือผมทำให้อย่างดี เรียบเรียงเนื้อหา เรียบเรียงสไลด์อย่างดี มี case study ให้ มีตัวอย่างให้อย่างชัดเจน ภายใน สามสิบ นาทีเรียนแล้วรู้เรื่องเอาไปทำกำไร เอาไปทำเงินในตลาดได้เลยทันที ซึ่งผมยกให้ฟรีนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขสักเล็กน้อยนะครับ เงื่อนไขตรงนั้นคืออะไร เงื่อนไขตรงนั้นก็คือ ผมจะให้สำหรับคนที่แชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นสาธารณะ แชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นสาธารณะนะ แล้วแคปหน้าจอมาบอกเราที่ inbox ของ Thai Forex Elite หน่อยนะครับ แชร์มาแล้วแคปหน้าจอแล้วทักมาบอกเราที่ inbox ของ Thai Forex Elite นะครับ เราแจกให้จำกัด หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นสำหรับคนที่ดูในไลฟ์นี้นะครับ ให้แค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นให้จำกัดนะ